สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องพายมาเล็กนะครับนู่นรอลงน้ำนะครับนะครับรอลงน้ำนะครับ น้องฟูจิอย่าเดินไปก่อนมานี่ ช้าง
ทานจะกินผักกระโดดองวะไม่เป็นไรรอตัวรอรอ
นู่นนะครับรออีกเชือกเชือกหนึ่ง เชือกหนึ่งนะครับ มาทำไม เอา นะครับ อีกเชือกหนึ่งโอ้โหท้องฟ้าสวยมากเลย รอให้เขาขึ้นก่อนนะครับเราค่อยลง นะครับ แล้วเขาก็จะขึ้นมาแล้วเราก็จะลงน่าจะลงทางนู้นนะครับเพราะขวานน่าจะลง
ลงทางนั้นลงทางนั้น
อะไรวันนี้ทำไมไม่ควานมาเลยสวัสดีค่ะแม่แม่ด้วยครับ
สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
<laughs> มาทำอะไร
วันนี้จะพาอ่าพ่อพลายมาเล่นน้ำ
มาเล่นน้
เขา เขาไม่ได้พานี้มือช้างค่อยมาเป็นมือกล้อง <laughs> ดูทำหน้า
พูดชวน
มาเราหลบช้างเราช้างก่อน
ำโอเคกี้
ช้างก็ขึ้นไม่หมดก่อน
อืม
นั่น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 
ออกมาเดินวันที่สามที่สี่แล้วบ่
เดินมาแล้ว
สี่สี่วันแล้วบ่อ้วน
สี่วันแล้วแต่ว่าคลิป
อ่าสี่วันแล้วแต่เราลงน้ำได้แค่ลงคุณ
ลืมลืมลงคลิปเพราะว่าโทรศัพท์ยังไม่ว่าง
กล้าลงน้ำไปสองสามครั้งสองครั้งสามครั้ง
<laughs> ยิ้มอะไร โหไม่กว่ายิ้มอะไรไม่ว่าเลย เขาให้มาเขาให้เธอมาเป็นมือกล้อง
แล้วเราก็
เข้าใจไหม
เข้าใจไหม
แรกเราก็ปล่อยโซ่เดินวันแรกเราก็ใส่โซ่ขาอยู่ครับวันต่อมาเราไม่ใส่แล้วปล่อยแล้วครับ
มัน อืมใส่แล้วปล่อยแล้วเราก็ทำชิ้นๆไป
มาแล้ว
ลงน้ำแล้วก็เดินขึ้นบ้าน
ก็คือระวังเขานะครับ
ว่าทำไงนะ
ต่อมาเราก็เริ่มชินกับเขาแล้วครับช้าง
ไปหาช้างไปรับหมานะ
พ่อพายก็เริ่มจะ ชินกับ ควานแล้วครับ โอ้ยน้อง ไม่ได้หาป้าบ่ ดีแล้วดีแล้วทำงานดีแล้ว มันไม่เหนื่อย
นี่นะครับ เอาขี่ไปเร็ว ลงไปเลยผ่านมืดมืดมัวนะ
บา ย
เพราะว่าเราต้อง
นู่นนะครับ
ให้เขาสนิทตัวนี้ก่อนเลย
ดูหางหนาวขี้เด
หนาวหนาวหนาว ฉันหนาว
หนาวขี้เดเลยหาง
เราช่วงนี้เราต้องออก
<laughs> เขาได้กินช้างตัวอื่นด้วยมั้งตัวเมียตัวเมีย
โอ้อาบน้ำสบายเลย
ลึกตัว
วิ่ง เอาขา
ท่วมตัวเลย
เอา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 มุดน้ำแล้วมุดน้ำแล้วโอ้โหเล่นน้ำ
จิจิไปเล่นกับช้างวะ
ไปนู่นเลย
เล่นน้ำอย่างสบายเลยวันนี้
เอาช้างดิ
ยืนจะตั้งตัวเนาะ
อืม
เดี๋ยว
นู่นนะครับ
เอาค้าง
เริ่ม
จบไปแล้ว
เออ โอ้ย
<laughs> สนุกอะไรมั่วซั่วตัวเหลวเลยเอง
อืม เดี๋ยวมันไป
เย้ จะตกอย่า
นอนไป
รู้สึกว่าจะห่วงกินบอกว่า
ฮะ
รู้สึกว่าเขาจะห่วงกินเพราะว่าไอ้ช่วง ไอ้ช่วงหยุดหยุดตกมันเนี่ยรู้สึกว่าจะหิวอ่ะจะจะห่วงกินมากเลย
อยู่ตรงมันก็จะห่วงกินไงเพราะว่า
ก็เหมือนก็เหมือนก็เหมือนกับคนเพิ่งเพิ่งเพิ่งไอ้เนี่ย เหมือนกับคนเป็นไข้เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเอา
เขาหิว
บริการกินอย่างเดียวครับเอา
อ๋อ อยากกินแรงโอ้ห่วงกินแรงกว่า
มันลมมันลม
เอาจะกินให้ได้ <laughs> สู้แต่ไอ้คนข้างหลังก็จะตกนะ โอ้ไปแล้วขึ้นแล้ว ทีนี้เราก็เดินเดินเดินนะครับเดิน
มันลงมาแล้วเร็ว
ขึ้นจะขึ้นมาแล้วใกล้จะขึ้นมาแล้วเอา
กินต้นไม้วะอยู่
อยากกินต้นไม้เหรอ
มาหาแม่
เออคือช่วงเขา พักฟื้นนะครับช่วงพักฟื้นเหรอหอบเอา
มาหาแม่
ออกมา ออกมาออกมาทั้งต้นเลย
ไม่เอาถอย
จะเลือกเอาไหน เหนื่อยเหนื่อยนะเนี่ย
เพราะว่าไอ้ตรงที่ที่มันลงมันมีกลิ่นไงกลิ่นกลิ่นสางอ่ะ เอา
อื้อ อุ้ยน้ำ
ระวัง
รองเท้ายังไม่ได้ไปซื้อเลย นู่นนะครับไปแล้วมาแม่ควานไปขี่รถมา อันนี้เราจะเดินไปไหนต่อ
เออกลับบ้านแล้วมันมืดแล้วเพราะว่าวันนี้มันค่ำ
อืมมันมืดแล้ว ดึกๆไม่ได้
พ่อต้องไปทำความสะอาดทำความสะอาดแล้วบ่เขานี่
โอ้ยโอ้ย
ก็มานี่จะไปทำความ
เออเดี๋ยวพ่อต้องไปทำความสะอาดต่ออยู่บ้านเนาะ
อืม ส่วนผมว่าจะไปซื้อกับข้าวให้นะครับ คลิป คลิปนี้สั้นมากเลยเพราะว่าพ่อควานเพิ่งว่าน
ไม่สั้นไม่สั้นเพราะว่ากว่าจะถึงบ้านอีกโน่น
เพราะว่าอันนี้น่ะ
เนี่ย
ไม่ไม่อีกมันก็เจ็ดนาทีกว่าๆ
ตกมันนานเนี่ยก็ตกมันนานจนขนหางไม่มีเลย
<laughs>
เหมือนนี่ ขนหางเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้ โอ้ย
ไปแล้วไปแล้วโอ้ แล้วไปแล้วไปแล้ว
มันยังไงวะเหมือนมันเหมือนตกมันมันยังเหมือนไม่สุกมันยังว่างว่างว่างอยู่ยังยกมือจก จกจกหากลิ่นตัวเมียอยู่
เมื่อกี้ก็ได้กินตัวเมียนะ
เออมันจกแบบมันเอางวงขึ้นนะอ้วน
อืมเอาหางชี้ <laughs> หางชี้ หางชี้กระเดวกระเดวเลยต้องเดินข้างหลังนะครับ เดินข้างหน้าแล้วก็ <laughs> กระจกนะครับกระจกกระจกบ่อยขึ้นนะครับ
คือพาแม่ไปล อยู่ที่สี่แยกเลยขึ้นรถกับแม่ไปรอที่สี่แยก
เดี๋ยวเราไปรออยู่ที่สี่แยกกันเลยนะครับไปกันเลยปริง เอาเดินมาแล้วมาถึงบ้านแล้วโอ้โห <laughs> กำลังทำความสะอาดพอดีเลย ขูดข้างหน้าออกมาก่อนก็ได้ อุ้ยอุ้ย นี่อยู่นี่ อ้าวลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ยเลิกเฮ้ย
โอ้
ลงแล้วอุปกรณ์ก็จะไปผูกอยู่ตรงนั้นนะครับ จึ๊บ นั่นอยู่ตรงนั้นนะครับมืดๆตรงนั้นนะครับ ผูกขาข้างเดียวใช่ไหม อะไรวันนี้สองข้างเหรอ ปกติเราจะผูกสองข้างนะครับวันนี้ก็น่าจะผูกสองข้างนะครับแล้วแต่พ่อควานนะครับ
ปล่อยให้เขาสลักสลางอยู่ไรละวันก่อน
นี่เห็นไหม เห็นไหม
ร่างกายไป
พ่อควานบอกผูกสองขาไม่ได้
เอาหนูยังไม่ได้ก่อไฟบ่ลูก
ต้องผูกสองขานะครับ
แล้ว
เราต้องปล่อยให้เขาเป็นอิสระด้วยนะครับ ให้เขามีความสุขบ้างเหมือนคนเรา แต่ว่าให้เขาเดินในกกหลักก็พอนะครับ ถ้าช้างนะครับถ้าอยู่ในป่าก็อาจจะปลอดภัยอยู่นะครับแต่ว่าถ้าอยู่กับคนนี้ คนเราเอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยงนะครับเอามาเลี้ยงช่วย อันนี้นะครับคือนำพาหาทางเลี้ยงครอบครัวของเรานะครับ เขานำมาใช้นะครับเขาก็เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเราก็ต้อง นะครับมีพระคุณต่อเขานะครับ ถ้าปล่อยเขาไปทางอื่นเนาะเขากลัวเขาว่าจะไปทำร้ายเนาะถ้าว่าเราไม่ได้ใส่โซ่เรา เราก็กลัวเขาว่าไปทำร้ายคนอื่นช้างช้างบางเชือกก็ไม่ชอบกันเนาะ บางตัวเห็นกันวิ่งวิ่งใส่กันเลย นะครับเราก็ต้องปลอดภัยนะครับต้องมัดเขาไว้นะครับไม่ใช่ว่าปล่อยเขาไว้นะครับแบบธรรมดานะครับ ถึงแม้จะมีข้อก็ นะครับมันก็เหมือนเดิมนะครับที่เวลาปล่อยเขานะครับเขาสามารถปีนออกไปได้ช้างนะครับเพราะว่าเขาตัวสูงตัวอะไรนะครับเราก็ต้องมัดเขาไว้อย่างน้อยก็ขาเดียวก็ไม่ต้องมัดแน่นเท่าไหร่ก็ได้แต่แค่อย่าให้เขาหลุดออกไว้ได้นะครับ ไม่ค่อยแน่นนะครับหลวมๆนิดๆหน่อยๆก็ได้แต่ว่าห้ามให้แบบว่ามันหลุดออกจากขาเลยอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องหลวมๆนิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับ แบบที่พ่อควานใส่เนี่ยครับพอดีนะครับไม่รัดไม่รัดจนเกินไปนะครับ
ตาติงติงตาติงติง
นะมัดแบบนี้แม่ควานก็ เก็บขยะข้างหลังนะครับโอ้โหเสร็จแล้วแค่นี้เอง นี่นี่แม่ควานหนึ่งก้อนโอ้หนึ่งหนึ่งจุดนี่
โอ้
นี่นะครับ โอ้โหง่ายมาก เยอะแบบว่าง่ายจริง
นั่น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 
ง่ายมากเลยนะครับแต่ว่า สำหรับมือใหม่ๆนะครับอย่าคิดว่าง่ายเลยนะครับแต่ว่าพ่อควานนี่ก็เป็นรุ่น รุ่นเก่าแล้วนะครับรุ่นเก่าแปลว่าอายุเริ่มมีแล้วนะครับ เก่าสิงเลย นี่ถูแล้ว อันนี้เขาก็จะถูเอาขี้ไคลเขาออกตรงไหนเขาคัน
อืมอันนี้เขาขั้นเขา
เสียงอะไรอะ
ตัวเริ่มดำแล้วตัวเริ่มดำแล้ว
เสียงอะไร อะเบน
แต่ว่าเราลงน้ำ
เสียงตูด
เริ่มลงน้ำประจำแล้ว
ลงลงน้ำเขาก็มาถูต้นไม้
อุ้ย
ถ้าไปมัดอยู่ป่าเนี่ยจะดำครึ้มเลย
พี่ตูด เอ๊ะเอ๊ะ
แต่ของเรามัดอยู่ป่าไม่ได้เราคือผู้
พี่ พี่ช้าง
ฮะ
เป็นนิสัยของช้างบางช้างก็มัดอยู่ได้
หนึ่งขาต
พอแล้ว
ก ขาหนูตก
เออจะเก็บให้หนุนไปแล้ว <laughs> ไปเอาไปก่อน อังคารต้องรีบเดินออกแม่ขุดรองเท้าน้องออกมาหน่อย
เก็บอุ่นให้เรียบแล้ว
นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ ต้องมีอาวุธนิดๆหน่อยๆนะครับ
ก็รังคารถ
นี่ครับพวกวันก็จะเก็บแบบนี้ ผมก็ต้อง ยืนถ่ายคลิปนะครับ วันไหนไม่ได้ถ่ายคลิปก็ยืน ก็โอ้วันไหนไม่ได้ถ่ายคลิปก็ช่วยพวกควานนะครับ ถ้าไม่ช่วยนี่แปลกเลย เราก็ต้องช่วยนะครับ เราก็ต้องเรียนรู้การเข้าใกล้เขาด้วยนะครับ ว่าเข้าทางไหน ด้านหน้าด้านหลังหรือตรงไหนนะครับ เราจะเรียนรู้ไปแบบนี้นะครับ ศึกษาข้อมูลมาจากการอันนี้นะครับ แต่เขาไม่ค่อยบอกเท่าไหร่นะครับ บางคำ เขาจะบอกเป็นบางคำเขาจะบอกว่านี่นี่อย่างนั้นอย่างนี้เด้อ แต่ว่าไม่ได้แบบว่าบอกแบบว่าสอนอะไรประมาณนี้นะครับ แค่บอกว่า เข้าแบบตรงนี้ตรงนั้นนะครับ ก็เหมือน <laughs> โอ้ยพูดไปพูดมาก็เหมือนสอนเรานั่นแหละครับ ก็ ต้องจำนะครับแล้วเรียนรู้มานะครับ ต้องขโมยความรู้มาจาก เขานะครับ เพราะว่าเขามีความรู้มากกว่าเรานะครับ ก็ลองศึกษาความรู้มาจากเขานะครับ ที่จะเรียนการเลี้ยงช้างนะครับ คนที่มาอยู่เลี้ยงช้าง ถ้าว่าไม่ได้จับขี้ช้างหรือไม่ได้เก็บขี้ช้างเนี่ยก็คือคนเลี้ยงช้างไม่เป็นเลยนะครับ ที่มาอยู่นี่ แต่ถ้าว่าคนแบบว่าอยากช่วยเราอยากช่วยชาวช้างจริงๆชาวช้างก็ให้ความร่วมมือนะครับ อย่างเช่นพ่อควานนะครับ เก็บเก็บอะไรนะครับโอ้ให้ ให้ช่วยได้นะครับ ให้ช่วยได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีพ่อควานอะเราเข้าไม่ได้ นะครับ ถ้ามีแม่ เอฟ ซี อยู่ก็ออกจะอันตรายเลยนะครับ อย่างว่าช้างก็ไม่ค่อยดีทุกเชือกเท่าไหร่นะครับ ก็จะนิสัยดีนะครับ บางบางเชือกนะครับ เป็นเป็นไปกับควานนะครับ แต่ว่าคนอื่นเราก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่แน่ใจนะครับ พลายม้าเหล็กนี่ก็ใส่ดี นิสัยดีนะครับ
โอ้ยแม่ต้องสิบนาทีพอมันเต็ม
นะครับ อ่า ครับโอ้ถูแล้วถูแล้วถูแล้ว เดี๋ยวนะครับ เราก็คลิปมันก็ยาวแล้วนะครับ ก็ ขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย